สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Somjit in Denmark วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของปรุงค่ะ ลูกสาวคนโตได้พาทุกคนมาเลี้ยงอาหารในร้านอาหารแห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆบ้านลูกสาวค่ะ
เดี๋ยวปรุงจะพาเพื่อนๆ เอฟ ซี เดินชมอาหารในร้านว่ามีอะไรบ้าง แผนกนี้จะเป็นของทอดแล้วก็มีน้ำจิ้มให้ด้วย ทางด้านนี้ก็จะเป็นสลัด แล้วก็มีของทะเลเอาไว้ไปผัดไปย่างได้ค่ะ อยากกินอะไรก็ตักใส่จานไปให้เขาผัด แล้วก็มีเนื้อด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นชูชิ มีหลายแบบหลายสไตล์ ปลาแซลมอนอบ หอยผัด อันนี้จะเป็นปูผัด ส่วนอันนี้จะเป็นแกงปลา มีช็อกโกแลตด้วยค่ะ สองหม้อนี้ก็จะเป็นซุปเป็ดกับซุปไก่ร้อนๆค่ะ ทางด้านนี้จะเป็นของผัด ผัดเนื้อ ผัดหมู ผัดไก่ ผัดเป็ด ผัดปลาหมึก ผัดกุ้ง ผัดซี่โครงหมู มีข้าวผัด แล้วก็มีเส้นผัดด้วย คนก็มาตักกันเยอะ เวลาของหมดเขาก็จะเอามาเสิร์ฟอยู่เรื่อยๆอาหารของเขาทำออกมาใหม่ๆสดๆ ใส่ไว้ในกระทะ เรียงไว้น่าทานมาก แล้วก็อาหารยังอุ่นอยู่เลยค่ะทางด้านนี้จะเป็นขนมเค้ก มีหลายแบบหลายรสชาติค่ะ ชั้นที่วางขนมเค้กของเขาก็จะมีระดับสูงกลางต่ำค่ะสีของขนมเค้กสวยงามน่าทานมาก ส่วนตู้นี้จะเป็นตู้ของผลไม้ค่ะ ตู้นี้ก็จะเป็นตู้ไอศครีมอีกตู้หนึ่งมีหลายรสชาติมากเลยค่ะ อีกทางด้านหนึ่งก็จะเป็นเครื่องเคียงที่เอาไว้ใส่กินกับไอศครีมค่ะ
ตอนนี้ปรุงกับแดนได้ไปตักอาหารมาแล้ว เป็นอาหารบุฟเฟ่ต์ค่ะ อาหารเยอะมากๆเลย แล้วก็คนเยอะมากเลยวันนี้มันเป็นวันศุกร์ค่ะ มาทานซุปเป็ดด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ซุปเป็ดอร่อยมากเลยค่ะกำลังร้อนๆเลย
จานนี้เป็นอาหารของแดนค่ะ จานนี้เป็นของปรุงค่ะเพื่อนๆ มีปลาหมึกผัด กุ้งผัด มีปลาแซลมอนอบ มีชูชีด้วย แล้วก็ผัดปูค่ะ
อันนี้เป็นของลูกสาวคนโต
อาหารเยอะมากค่ะเพื่อนๆ นาตาลีไปตักมาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาหารมาส่ง
สวัสดีครับ
อันนี้เป็นจานของเดวิดค่ะเพื่อนๆ มีซูชิ เดวิดชอบกินซูชิค่ะ ปูผัดค่ะ สุขสันต์วันเกิดของตัวเองค่ะเพื่อนๆ เพื่อนของลูกสาวเขาจานที่สองแล้วค่ะ เขากินอาหารไวมากเลย อร่อยเปล่า
Natalia spurgte, om vi spiser her til, så sagde jeg,
อร่อยไหม
อร่อยมาก
อืม
Ja.
เขาจองโต๊ะไว้ตอนเวลา
Hvad
หกโมงครึ่ง
Er der noget høj, Peter?
อืม ปลาหมึกกรอบ มันเหนียว เกี๊ยวทอด
หนูชอบกินมันกรอบ
อืม
Kan du overleve?
อันนี้เป็นเบอร์ที่เขาวางไว้ตามโต๊ะอะ เบอร์ยี่สิบเอ็ด ถ้าเราไปสั่งอาหารที่เป็นประเภทผัด เราก็จะเอาเบอร์นี้ติดกับหุ่นยนต์ แล้วก็หุ่นยนต์เอามาส่งเรา ถ้าจะกินอาหารธรรมดาเราก็ไปตักเอาเอง
ฝรั่งก็ชอบมากินอาหารที่ร้านนี้มากๆเลย
บรรยากาศภายในร้านค่ะ โต๊ะมีเยอะมากเลยอ่ะ ลูกสาวสั่งปลาดิบมาให้ ข้างล่างนี่เป็นน้ำแข็งค่ะ อ่า ลองชิมดูสิ ปลาดิบนะ ปลาดิบสดๆอย่างเงี้ยต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะเพื่อนๆอร่อย ปลาสดมากหวานหวาน เราจะกินเท่าไหร่ก็ได้ค่ะเพื่อนๆแต่ต้องกินให้หมดนะ ถ้าไม่งั้นโดนปรับ มาที่นี่ให้กินกุ้งก็คุ้มแล้วค่ะ โอ้เดวิดเอาอะไรมา
ของเดวิด
อ๋อ เดวิดสั่งโอวัลตินร้อนกับขนมมาแล้วค่ะ เค้กอะไร
ชีสเค้ก
อ๋อชีสเค้ก นาตาลีไปตักชีสเค้กมาแล้วค่ะ เพื่อนลูกสาวไปตักผลไม้มาแล้ว อาหารที่ผัดนะคะ เขาจะผัดแบบนี้แล้วก็ให้ หุ่นยนต์มาส่ง แดนกินเป็นจานที่สอง ลงไปตักไอศครีมมาค่ะ ข้างล่างนี่เป็นรสช็อกโกแลต อันนี้จะเป็นขนม มีผลไม้อยู่ข้างล่าง soft ice <laughs> อร่อย แบ่งกันกิน นาตาลีก็อยากชิม ไปตักเองก็ได้ค่ะ แต่กลัวกินไม่หมด เดี๋ยวโดนปรับ อร่อยไหม <laughs> นาตาลีชอบผลไม้ข้างล่างเปรี้ยวๆหวานๆทานไอศครีมด้วยกันค่ะเพื่อนๆ
Hvor, hvad siger, hvad siger I?
ลำไยแช่แข็งแล้วอร่อยอยู่นะเพื่อนๆยังสดอยู่เลยค่ะ เล่นแล้ว ของหวานของแดนค่ะ มีไอศครีมมี ชีสเค้กแล้วก็ขนมที่พุงมาเมื่อกี้อร่อยดีค่ะ แล้วก็กาแฟ
ได้เรดไวน์สามขวด
เห็นไหมกันหรอ
วันนี้ลูกสาวคนโตจ่ายค่าอาหารให้ฉลองวันเกิดของแม่ค่ะ ไหนเจ้ามือหมดไปเท่าไหร่
หน้ามือ โอเคปล่อยไปก็แป๊บ
ปรุงได้ค่ะลดราคาด้วยเพราะวันนี้เป็นวันเกิดค่ะ แต่ว่าต้องเอาบัตรไปให้เขาดูว่าเราเกิดในวันนี้จริงๆ ค่าอาหารคนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ค่าไวน์ต่างหากค่ะ ราคาถึงจะแพงสักหน่อย แต่ว่าร้านเนี้ยเขาจะมีอาหารใหม่ๆสดๆมาให้ลูกค้าได้กิน ถือว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ ตอนนี้มาถึงบ้านแล้วค่ะเพื่อนๆ เดวิดกับนาตาลีเขาไปห่อของขวัญอยู่ในห้องข้างหลัง เขาไม่ให้ปรุงไปดู ดูลีลา เขาจะให้ของขวัญ อาจจะให้หรือยังของขวัญนะแล้ว
Ja, mor.
Hej mor.
Tillykke med fødselsdagen.
Tillykke med fødselsdagen. Kom det til det, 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 det.
อะไรเนี่ย
อืม
แกะดูก่อนดิ ระเบิดหรือเปล่า
อืม
ระเบิด อะไรเนี่ย เอาไว้ใส่อะไร
อืม
ใส่น้ำ
ใส่น้ำเพราะว่าคุณแม่ดื่มน้ำเยอะ
เย้ โอ้ กี่ลิตรเนี่ย
กี่สองลิตร
สองลิตร
เออ
เดวิดซื้อขวดน้ำให้ค่ะเพื่อนๆ ปุงอ่ะชอบดื่มน้ำตอนเช้าใส่มะนาวด้วย แล้วก็ใส่น้ำผึ้งนิดหน่อย เป็นน้ำอุ่นค่ะ ตอนเช้าอ่ะปุงจะดื่มประมาณสองลิตรค่ะ เขาก็เลยซื้อนี้มาให้ ขอบใจมากๆนะ
อืม
คนเก่ง
ไม่เป็นไรเลยครับ
วันนี้หลานชายพาคินไม่ได้ไปกินอาหารด้วยค่ะ วันนี้พ่อเขามารับไปเลี้ยง
Det, det er
แต่เขาก็โทรหาปุงแล้ว แล้วก็อวยพรวันเกิด ให้คุณยายแล้วค่ะ
Der står Scandinavian Collection.
กิจกรรมวันคล้ายวันเกิดของปรุงก็เสร็จสิ้นลงแล้วค่ะ วันนี้พวกเราก็จะนอนที่บ้านลูกสาวคนโตกันค่ะ ปรุงและครอบครัวขอลาเพื่อนๆไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราบ้างนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
Hvor mange penge jeg tjener.
Ja.
Eller fjorten hundrede.
Ja.